เอาบานี่ โอ้พี่น้องมาเลย อ่าโธ่คือ พญาติ พี่น้อง มาแล้วกับ อ่า เพื่อนกับบ่มีคนอยู่บาดพี่น้องเห็นว่าก็ได้บาดนี่
หลานจะไปใช้ตู้
หลานน้อยๆอยู่หั่น
อืม
หลานน้อย
โอ
เออแท้
้
ไปก็ทองคนบ่
แล้วหลานเจ้าที่อันอ่าน้องพรน่ะ
ไปอันนั้นไปชักอันไง
เดี๋ยวจะ ไปจังนะ
ไปชัก
ชักยา
แม่น
โอ้มันเป็นยังไงน่ะ
ลม
ล่มขออนุญาตติดไม้ด้วยตู้เด้อ
เต็ม
อ๋อล่มมาตี
แม่น
โดยโดย อืมอันล่มแบบได้น่ะ
โอ้เงินนางพรหันนาง พรคำหันเชียว่าสิพา ในเช้าหันไปห้องหมอ แล้วเงินอนัญญาให้หัน สองสามแสนคือว่าห้าแสนนะเพิ่นว่า ใช้ในนี้เลยเทีย
อื มอืม
แล้ว พาคนบ้านน้อยหันไปไปน้ำว่า ยันมันเหียตามทางนี่นะ เลยหลบพาหลบ เลยเจ็บนะเลยไปชัก
อื ม เพิ่นไปไปสองคนเลยบ่น่ะ
เจ้า
อันหล่าพรกับอันพรคำนี่ก็ไป
ไป
อ๋อ
ทีนั้นคนก็กลับมาเพิ่นว่า
จังไหนเพิ่นมาบ่ติ
เจ้า ไปกับคือว่าเบาเหมบ่
เออ ฮะ
คือว่าไปกับเบาเหมบ่
บ่าวเฮม
เจ้า
บ่าวเฮมยังว่าแล้วดูบ่ฮู้เด้อ
อะไร
เอาคือแดดเนาะไปดูเว้ยเอาเข้าห่มมาผมพี่น้องเอ้ยถือว่ากระไดนอนอยู่
เคยบ่ฮู้
เพิ่นไปหา
แม่นบ่
หมอเนาะยังบ่ทันมาพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเพิ่นอยู่บ้านนากอยหั่นน่ะ
อื ม
ไผ
ไปไปประตู
พอบังหามพอไปจัง
บ่ไล่บ่ไล่
เออเบาไหลหั่น <laughs> บ่ว่าบ่ถึก
ไปก็บ่ไล่บ่
เอาไปนั่งอยู่ปะ
เจ้าแม่น
มันแดด
ไปกับเพนนั้นน่ะ
หมูอันนี้ว่าหมูอัน น้องพรเพิ่นเนาะ
บ่แม่นใน
มานั่งพี่ก็ได้ตู้มานั่งพี่มานั่งพี่
จะหึงระเบิดตู้
มาพี่มาพี่มาพี่
เจ้าแต่หึงเติบแล้ว
อืม เขานั่งเทิงเลย
นั่งรถ
นั่ง
บ่นะนั่งแบบนี้แหละเนี่ย
โดยตู้นั่งเลยนั่งเทิงพี่นั่งพี่ เนาะพี่น้องไป เอาก็ได้ อืม หลานเราไปหาหมอเนาะ
เป็น เจ้า
อืมอยู่ไกลบ่นะหาอยู่ใช่นะ
พระลานพระแล้ว
พลานเลย
เจ้า
อื มเป็นห้องหมอหรือเป็นคลินิกอะนะ
คลินิก
เป็นคลินิกบ่
เจ้า ไปคลินิกและไหวเพิ่นว่า คันโทรมาประชา
อืม
เพื่อเพิ่นโกรธเพิ่นอันนั้น
ไปไปแต่แต่เช้าบ่ติ
บ่ได้เช้าปานใดแล้ว ช่วยแล้ว ทาง ผู้ใหญ่เพิ่นมาเลยผู้ใหญ่เพิ่นกลับเลย พอดีเขาไปเลย
อ๋อผู้ใหญ่เพิ่นเขามาหา
เจ้า
อืม มีผู้ใหญ่เขามาหาน้อง น้องพรเพิ่น
เจ้า
แล้วก็ผู้
ออกไปพร้อมกันบ่
บ่
ออกไปคนละเทื่อ
เจ้าเขาเพิ่นเมื่อแล้วอันนั้น
อืม เพิ่นมาแต่เช้าบ่ติ
ก็บ่ได้เช้า ช่วยเติบแล้ว
อืมเพิ่นมาแล้วเพิ่น
มีเบอร์บ่
นั่นแหละเพิ่นออกไปเลยบ่
เจ้าเพิ่นออกไปเลยเพิ่นให้ เขาชานชอบนึง
อ๋อ
แล้วยักกระชังได้แล้วเพราะว่าหันบ่เห็นหงปานใด
ข้าวสารสอบหนึ่งติ
เจ้า
อืม อ่ะน้องบ้านพี่น้อง มาก็
สู้เขาได้คือ
น้องเพิ่นก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ย ที่ถ่าทั้งน้องเพิ่นมาพุ่นแหล้วบัดนี้จัก
อยู่ท่าแล้ว
จักอ่าเพิ่นสิมาช่วงในยามใดพี่น้องเนาะได้คนไปหาหมอบ่
มาอยู่ดอกมาอยู่ดอก
เนาะ มาก็จะว่าสิค่ำจักว่าจังใดพี่น้องเอ้ย
ที่คำพลึกบ่ก็
โอ้ขับว่าไปหาเฮ็ดหาหอยังใครได้นี่ไปหาหมอนี่มึงเทื่อถ่าคิวถ่าหยังนี่ก็เฮิงเติบอยู่ได้พี่น้องเว้ย
บ่แล้วคันเข้าห้องหมออันนี้ทาคิวแล้วคันว่าเข้าหมอคลินิกกันใบอยู่ดอก
อืม
บ่ปานใดดอก
คนนี้มาคนนี้มาวันที่
หากมื้อนี้บ่ได้มีทีมงานไผเข้ามาหาบ่
บ่
บ่มีเนาะ
เจ้า
โอ้มีแต่ทางผู้ใหญ่เพิ่นที่ว่าเข้ามาหาน้องเพิ่นเนาะ
เจ้า
อื
ประธานเห็นก็หานี้แหละมา
ม
ประธานเห็น จะขึ้นกวดเหินก็ให้
อยู่ห้องหมออยู่เด้อเลย
น้อง น้องแถวคนนั้นอย่าง
ฮะ
ปุขานี่บ่เป็นขึ้นครับได้เหินลูกชาวนี่
อ๋อเจ้าบ่ได้ขึ้น
บ่
เป็นหยังอะน่ะ
ครับ
คลำ
เจ้าเฮ็ดนี่แหละของมันเอามือเหิน
เอ้า
คลำนำ เฮ็ดของนี่แหละลูกเอ้ย
เออคลำแบบได้แม่น่ะ
คลำเนี่ยหากจะมาออกแต่พีเฮาแล้วแล้วเขาเอา
เออ
เอามือเหินได้เอาผัวเอามือเหิน
ลุงอยู่ห้องหมอผมว่าแต่ว่า
โดยโดยโดย
แล้วไม่ได้ ขึ้นเหินลูก เจ็บไข้ก็เบิ่งในตารางนี่แหละ
อืมเป็นประเพณีบ้านทั้งบ้านแม่เนาะแม่ตู้เนาะ
เจ้า
จักโมง
อืม
บ่ห้าคุยกัน
<laughs> อ่ะอ่ะเนาะบัดนี้เอาอ่ะหนวดครับมีแต่ถ่าเพิ่นนะพี่น้องเลยเนาะถ่าทั้งน้องเพิ่นนะหนวดก็จักสิว่าจังได
เจ้า
เมื่อพักรถบ่เป็นหยังตู้
เนาะ โดยโดยโดยสบายดีเด้อตู้เด้อโดยโดย
สบายดี
เบอร์ของค่อยมีตู้มีบ่
ฮะ
เงินจะ
บ่ก่อน อืม
มีอยู่พอได้อยู่
ก็มึงก็ โอ้ ขอยาวกินข้าวพี่น้องไว้บัดนี้
เด้อสวัสดีเด้อ
โดยสบายดีสบายดี
ลุงเด้อสวัสดีสวัสดี
ดีสบายดีเด้อพี่น้อง
เนาะ ยามช่วงเที่ยงๆมื้อนี้
สวัสดีเด้อพี่น้อง
มื้อนี้มาไวเนี่ยจังหน่อยเนาะบาลีเนาะ
เช้งเที่ยงบ่ายสองครึ่งแหละ
เฮ้ย บ่ายสองนะ
ใช่มันบ่ติดบ่ข่อย
เอาเลย เออหักไวกว่าปกติอยู่เลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
มีเงินบ่อยู่นั่นน่ะ
ตัวกระเก็บ
โอ้ย
ตัวได้
เนาะ
มีเงินบ่มี
มากะ นั่งถ่าน้องเพิ่นมาแต่หาหมอเนาะ พี่น้องก็นั่ง
เบิ่ง
อยู่นี่แหละ
ทาง
เป็นยังไงบัดนี้
เครือข่ายใช้เครือข่ายมือถือใช้บ่ได้เอ้า
นี่
อ่า
ยากสัญญาณมาเนาะ
ทำงานลุงอ่ะ
อืม
ให้พวกหนึ่งบ่ ผมให้ปวก
สัญญาณอ่า ซิมนี่ทั้งยากบัด
มีสัญญาณอีกดิมัน ขนาดสัญญาณโทรยังว่า ยากอยู่เนาะ
นี่
เออว่ะ
นี่ติดอยู่
แน่
บ่บ่ไล่พาไปหาหมอ
ฮัลโหล เจ้า
ได้ได้เข้าไปแล้วบ่
อ่า
อยู่อยู่นี่แล้ว
อยู่เฮือนน้องเพิ่นนี่แหละอยู่ไส
อ่าข่อยกำลังพาน้องเพิ่นเข้าไปนี่นะข่อยพาน้องเพิ่นมาครับหออยู่
โอ
น้องเพิ่นเมื่อย้
อ่าอ่าอ่า
ข่อยกำลังเข้าไปเจ้า
โดยโดยโดย
เออเออ
โดยโดย
โอเคสัน
เออบอกอยู่ บ่ได้
มันมันบ่มีสัญญาณบ่ได้
อ๋อโอเคโอเคกำลังข่อยข่อยกำลังเข้าไปข่อยกำลังไป
หากมาฮอดนี่แหละ โดยโดยโดย
โดยโดยโดย
โอเคสัน
โดย
เออ เอาบานี่ โอ้พี่น้องมาเลย อ้าโธ่ อืม อืม
เอาดีๆเด้อยังเปอยู่ได้น่ะ
เจ้าติ
เพราะจะถือไปสองดอก
เอ่อ
อืม
ใช้บ่ยากเทียม
ใช่เป็นไง สักคน
โอ้ยข่อยยังให้เจ้าเห็นเด้
บ่พอด
ท่านหมอปั้มหมอ
อืมขาปีเลยพี่น้องเลย
จิตเยอะจิตเยอะไปเอ้ย
โอ้
คือคือสิตายบ่น่ะ
โอ้คือจะตายนี่ โอ้ยแม่เอ้ยก็จะตายแล้วก็จะตายแล้ววะ
เลยเลยเป็นได้บัดนี้
อ่าอ่าสบายดีเด้อนะโดยโดยโดย
เดี๋ยว เดี๋ยวสบายดีเด้อว่าไรเด้อเด้อเด้อ
ฮะ
พี่เจ้ามาจากไหนนี่
มาที่เก่าแหละ
อ๋อมากับบอดี้บ่
แม่
มีค่าคุ้ม
อ่า เอาติดมาขออนุญาตติดไม้น้องมันก่อนพี่น้องเลย
เฮ้ย
ติดเออ
มันมาตอมข่อยกดกลับมันตื่น
อืม
อันขอไม่นะ
อ้าวผมบ่ไรมาแต่เช้าเลยเจ้าเนาะ
อ่าก็บ่ได้เช่าพอดีทางลุงเฮิมเพิ่นโทรมา ให้อามีผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาหาทางน้องเพิ่นแล้วก็
อื
ทางลุงเฮิมเพิ่นบ่ว่างก็เลยโทรบอกข่อยให้พาทางอ้ายเพิ่นเข้ามาเนาะ
ม อ๋อมาเพิ่นจะมาสู่อยู่ใช่นะ
อ่าเพิ่นมาถ่าอยู่ทางเข้านี่นะ
เมื่อแล้วบ่
เพิ่นออกเมื่อแล้ว
เอาให้ต้องเพิ่นนั่งนี่
อื
เดี๋ยวอ่านั่งนั่งนะ
มเอาเอาเอานั่งก่อนป้าทุกพี่น้องเลย
ยังนั่งบ่ได้เด้ นั่งบ่ได้ต้องต้องยืนอย่างเดียว
นั่งก็บ่ได้
นั่งก็บ่ได้เจ็บ
แต่แข้งข้างที่บ่ได้ชักนั่นแหละ
เบิดสองข้าง
ซักสองเลย
เลย
อ
นั่งได้อยู่ดอก
ข่อยสั่งให้เพิ่นืเพิ่นว่า
ม
อืมก็ตีเออ
ต้องคันว่าลายมือเลยต้องสองเข็มเพิ่นว่า
อื
เขาว่าจัดเลยเขาว่า
ม
ค่อยๆนั่งนะนั่งได้อยู่ดอก
ใส่สองข้าง
เอาแล้วนั่งแล้วทีละโอ้ไปเลย
ไปก็ยังให้เจ้าเห็นตอนลงจากเตียงนะ
ฮะ สิแปลงได้น่ะ
โอ้ตรงอาการนอก
ฮะ โอ้ไปกินน้ำก่อนพี่น้องเลย
ขาด
ได้อยู่บ่
ได้แล้วเนาะ
ดีใจน้ำโอ้ยเนาะ
พุ่นละไอ้น้อง
โดยโดย
กินน้ำได้ดอก
โดย
ยังเมื่อยอยู่พี่น้องเลยเนาะเมื่อยในเจ็บน้ำเลยเนาะ
ยาได้ค่ะยา
เลย
อ
นี่นี่พรื
ม
มานั่งนี่ฮะ
นี่ยานี่
อืมโอ้ไปนั่งก็ได้ไป อืม
ไปโชว์มาเอื้อยเจ้าแน่น่ะ
อะไร
ไปชมมาเอื้อยมาเลยฮะ
มันได้จอมก็คือปะบ้านเนาะ
ชมเพิ่นเพิ่นบ่ให้ชมอีกนะ
อ่า
เพิ่นบ่ได้ยอมเสียเปรียบได
เพิ่นกับเพิ่นดิ
โอ้เพิ่นก็พอเพิ่นนะ
เออนั่งนั่งนั่นแหละเออตรงนั่นแหละเออผู้ดีเด้อนั่นเหมาะ
เอ้านี่นี่คือมีเงินนำอันนี้
เอา
เงินเยอะบ่
อืมอันนี้
นั่งลงเนาะ ค่อยๆนั่งได้อีดอก
เอ้ายานี่
ก็โอเค
ยาที่เพิ่นจัดให้มาบ่นะ
แม่นยาที่เพิ่นจัดให้มานี่
มีอย่างแน่ยาอย่างแน่นะ
เอาไว้จะเจือเรื่องเงินนั่นเด้อเดี๋ยวมันเฮียได้
อ่า
โอ้
เด้อ
ยังหน่อยเฮียอีก
ก็ หนังมาได้
ไป
นั่งบ่ได้
มีบ่จ้ะ
โอ้พี่น้องเลย
ค่อย
มีเตียงบ่
ฮะ
เอาสาดมาน้อง
อืม
อืม
สาดมาไว้
อืม
สาดมาไปมามีบ่นี่
นี่เด้
สาดมาปู
ไอ้เพิ่นเอ็กโกเบิ่ง
สาดมาปูเตียง
ตาตะไปกินพันเปรียง
เอาเงาอันนี้
ฮะกะเบิ่งอยู่กับผู้นั้น
จ้า
เอาเบิ่งให้แหน่
อืมเบิ่งกันดีกว่า
เบิ่งให้แหน่เนาะเบิ่งให้ลุงหนวดแหน่ฮะ
เออ เนาะ
เบิ่งกะ
อืม
เออ
สู้กันแล้วเนาะ
อืมเบิ่งให้ลุงหนวดนำแหน่
โอ้
ไปเอาสาดมาให้เอ้ย
เนาะ
อืม
จ้า
อ่าค่อยๆประคองลูก
อืม
เออไปเอามาปูเตียงก็สิเป็น
ฮะเอา
นี่แหละยากะ
ยังนะ เอารถ
ทั้ง ค่าเสียหายกะสี่แสนกีบพี่น้องเลยอ่า
เบิ่งยังบ่ได้มีหยัง
อ่าให้เบิ่ง
เอามาไปไปนั่งร่วมกับน้องเพิ่นเป็นจักหน่อย
อ่า
เดินแต่ตะคูด้วย
บ่ได้เป็นพระเอกได้บ่นี่เนาะ
โอ้
ใช่ป่ะฮะ
ขี่ม้าขาวอยู่บ่
โอ
ดูมาข่าวเลยนะ
้
คัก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 
อ่า น้องอกไป
นางพร สาวสองปี
อ่า
บ้าน เพิ่มใหญ่ เมืองพระลานไซ อาการ
ก็เห็นหน้าแต่ก็ยังคืออยากหัวอยู่เลยนะ
เอ้าเอ้าหัวน้องเพิ่นยังไงนี่
บอกจะอยากหัวจะกี่โตนแน่กว่ากะ
อืม
โอ้ยเบลื
อ ม
คือจิตใจกันจิต
สุดใจว่าได้
โอ้ยกันเจ้าเห็นกะ
ยามาเป็นกำเลยพี่น้องเว้ย
กัน
เนาะ
กันเจ้าเห็นกะ
ไม่แก้อย่างแน่นะแก้แบบไหนแน่นี่
อ่า
บ่แล้วเขาเห็นเขากระบัวแล้วมีแต่ขี้บาปน้องมันนะ
บ่กลัวแล้ว
กะอีบาปกะอีบาปอยู่ละกะมันคือจากหัวแต่น่ะน้องเพิ่นก็ยังอดบ่ได้อะนะ
บ่ อันเดี๋ยวเรียกขออ่านก่อน
เออ อ่าอ่านะนะ
อ่าอ่า
อาการพยาธิ เอ้ามหนึ่งนะ
ฮะ
มหนึ่ง
เอา
ใช้ตัวไหน
อ่าบ่เพิ่นต้องยกให้หมอหนึ่ง
เบิดเลยนี่ ชื่อนี่
แต่ว่าไป้
โอ ยแน่ได้นี่ ข่อยแห้งนักกูจับ
ใช่
บ่เจ้ามึงหนึ่งนะ
โอ้ยบ่มอชื่อได้
บ่ชื่ออยู่
อืม มอกะเอาไอ้
เจอตนะ
ว้าสำนั่นก็สิบ่ได้บ่ภาษาลาวอยู่กะ
ภาษา
มหนึ่งละล่าบ่เจ้ากะ
มหนึ่งแล้วได้
โอ้ยเฮงนักกว่าข่อยบาด
อืม จะอ่านให้ข่อยพังดีกว่า <laughs> โมมันเป็นอะไรนี่
คือคือว่ายาวว่าแหล้ว
เออ
อ่า
เออ
หมหนึ่งดิ เขาปสามปสี่เนาะ
เอาปชีพ
มหนึ่งกับมหนึ่งบ่ได้จบ
บ่จบกะยานะมอยู่
เออ
โมขึ้นไปซื่อเนาะ
มตามต่อนะ
แต่ว่าไป
มต่ำต่อ ยังเบิ่งยังคักแท้อ่านนะแม่ อ้าว
เรายังจะกดโตนอยู่ <laughs> ยังพ้องสละใจอยู่
<laughs> บ่ได้
พ่อแกสระอา
บ่ได้แตกต่างกันนะ
สระอาใช่ตัวสระอาใช่ตัว อย่างก็บ่แม่นเว้ย
ใจตัวปอเป็นปลา
อ่า อ่า ตัวพ่อใส่ตัวอตัวมอแล้วกำลังจะกดอยู่อ่านบางเด็กก็
พยาธิเจ็บบ่
พอละพอละพอละไอ้
ไม่เจ็บนี่แหละ
อ่าพอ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 เออค่อยค่อยอ่านออกแต่ว่าเจ็บ
เพื่อเพื่อ งาน
เจ็บกล้ามซีน
โอเคขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะที่ว่า มีเรียน
เดี๋ยว
ความรู้บ่สูงพี่น้องเว้ย ฮะมีแต่สินั่ง
อย่า
ถามลมน้ำน้องเพิ่นก่อนเนาะ
เอาเอาจังใดก็ให้ทั้งลุงหนวดเพิ่นโอ้ลมกับน้องเพิ่นเด้อเนาะ
ฮะ
แนวมันนะ
อ่า
ฮะ
อ่าทางบ่ไล่ก็จะได้ขอจบคลิปลงไปเพียงส่ำนี้กันเด้อพี่น้องเด้อ
โย เอาบาทนี่
โอ้
โอ้
จี้
เป็นไงน้องอาการ
มันเป็นยังเจ็บที่สุด
นี่ว่าคนมาการงาน
เจ็บไปเชื่อ
เด้อ
อืมอันถ้าหมอหมอเพิ่นว่าได้ใช่
เอา
ที่ว่าตอนเพิ่นเข้าไปหาเพิ่นแรกๆนะ เพิ่นเน้นมีคำแนะนำอย่างนี้บ่
บ่ฮู้
ฮะเอาไปว่ากินจงกินยาเพิ่นก็บอกแล้วเนาะ
เด้นี่เพิ่นเขียนไว้อยู่นี่
ว่ากินตามเวลานั่นเวลานี่
ลูกดาว
นี่เด้นี่ให้น้องเพิ่นอ่านให้ฟังด้วยนี่
อ่านตะแคว
ฮะ
มันบ่เป็น
อ่านบ่เป็น
อ่านบ่เป็น
พอได้อยู่แล้วตัวนี้
หนึ่งมิตรเช้าหนึ่งมิตรแรง
อ๋อพี่น้อง
ก้อนนี่ดัง
เพิ่นบ่ได้เขียนเพิ่นบอกว่าดังอาหารเพิ่นบอกไว้ในนี้ อันนี้ สอง สองมิตรเช้าสองมิตรแรง
เป็นยาเกี่ยวกับแก้อักเสบนะนั่นเนาะเนี่ยก็แม่นได้เนาะ
หนึ่งมิตรเช้าหนึ่งมิตรแรง
บอกน้องมันดีๆเด้
เอานี่
ไปยับกับไปนั่งช่วยเป็นตักให้จังหน่อยกินบ่ถึกนะมันก็บ่เช้าได้
ถุงตัวเลยอ่ะถุงเนี้ยน่ะ อืม
มีแต่เฮ้ยเพิ่น อ่านได้อยู่แต่ว่า
โดย
อ่าอ่านได้อยู่
ได้ก็เจ้าก็บอกปีกเทื่อนึง
ข่อยก็คือจะเว้าหั่นนะมอมอชื่อได้นี่นะ
เอาเอาถังแล้วได้
อืมเด้ออาการ
ได้มีแต่ที่เวียงนี้
อาการสาเหตุที่ไปหาหมอคือ พยาธิขี่รถจักรตำควายเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า
แม่นบอกคำนุ่งอ่านบ่ผิดเด้อพี่น้องเอ้ยฮะ
แมน แมน
แม่นบ่เออ
อ่า
เนี่ย
<laughs> ขี่รถจักรตำควาย
มันเขียนนะ
แม่น <laughs>
เอาเกิดอุบัติเหตุ
บ่
เอ้า
ไม่ก็ว่า
สาเหตุสาเหตุคือจากการที่ขี่รถจักรตำควาย
อ่า
เนาะกับแม่ของเพิ่นเด้อ
อ่านี่ไปเอ็กโกอิหยังเบิ่งกะเพิ่นว่าปกติเนาะ
เออ อ่า อืม
เป็นอะไรอาการนะไอ้ว่าไอ้ฟังหน่อยก่อน
อืมคือเหตุเฉาเลยติ
บ่แม่นก่อนคือมันเจ็บน้ำดังบ่
มันเมื่อยกินข้าวบ่ได้สองมื้อแล้ววะมื้อเช้านี่คดก็จอกออก้ก็จองมา
โอ
บ่ได้กินเนี่ยย้อนหยัง
หาข่อย อ่า
สาเหตุ
เมื่อย
ฮะ
เมื่อย
มันบ่อยากนี่บ่ได้ว่า
เมื่อย
โดย
แต่นี้ตอนนี้เจ็บเจ็บก้นบ่คือคือยังเมื่อยอยู่บ่ตอนนี้
เจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ
เมื่อยบ่เมื่อยบ่ ตอนนี้เมื่อยบ่ได้ว่าจังได บ่ได้เมื่อย
โดยโดย
บ่เมื่อยก็บ่เมื่อยแน่น้องเอ้ย บ่ให้ตัวอ้ายเด้
แม่น
ถ้าน้องว่าบ่อ้ายบ่ไหวน้องบ่ไหวนะคืออ้ายให้เจ้าไปนอน
อืม อืม
นอนพักอยู่เตียงในตู้ก็ได้
อืม
นะบ่เมื่อยก็บ่ฟื้นเด้อเฮ้ย
ชู ชูชู
ปานใดดอกเบิ่ง
อืม
ไข่ดังมาไข่ดังไข่เนาะ
ติติก่อนฮะ ติกระโปะฮะ
ฮะ
เบิ่งนี่บ่ได้
เป็นหยังคือมันบ่กินข้าวมันบ่แซ่บมันบ่อยากบ่
มา
หรือว่าบ่มีแนวกิน
มีดอกกิน
บ่มันบ่แซ่บ
โดย
เมื่อวานนี้กินข้าวอยู่บ่ เฮ็ดเฮ็ดหยังเมื่อวานนี้ คือบ่กินข้าว
บ่ได้หิว
ฮะ
บ่ได้หิว
บ่
บ่หิว
โดย
อืม
มันบ่แม่น โรคตำงัวแท้
ว่าโรคสาเพิ่นเขียนนี่ก็มี
ช้ำในมันต้องเจ็บซื่อๆ
มีเกี่ยวกับถุงบีกล้ามเนื้อ
ฮะ บัดนี้อ่านกี่บ่เป็น
อ่า
เนาะ เนาะเราก็ เป็นอยู่วะ
เขา เขาสู่คนเรียนมหนึ่งบ่ได้หรอก
โอ้บ่ได้เกี่ยวเลยลุงนะ
เขามีปหนึ่งนะเรียนปหนึ่งนะปหนึ่งสี่ปีซ้อน
ปปปหนึ่งตะกี้เก่งไหน
ปหนึ่งสี่ปีซ้อน
อ่า เก่งไหนปหนึ่ง
ย่ำย่ำปีหนึ่งเอาไปได้ก็บ่ได้ขึ้นจ้าเถื่อ อ่าน้องพี่น้องมื้อนี้กาน้องเพิ่นก็เมื่อยแน่เนาะอาการก็คืออย่างที่เห็นนี่พี่น้องไปซักฉีดยงฉีดยามากก็เจ็บเนาะ
คอยก็ขอนะ
แต่เมื่อวานเนาะ
ลืมชื่อน้ำนะ
โดย
อืมแล้วน้องมันพรคำนี่เป็นจังได
มันเป็นหยัง
บ่ได้เป็นหยังเจ้าเนาะ
เป๊ปซี่นะ
อืมไปเป็นหมู่เชื่อพี่น้องเนาะเอ้กับน้องเพิ่นพี่น้องเว้ย นี่คือว่าผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาหามื้อเช้านี่เพิ่นมาแต่เช้าเพิ่นบ่
โดย
อืม เพิ่นมามาจากคนน่ะ
สิจะแมงจะแมงที่น่ะ บ้าน ผู้ชายสองสามเดือน
อื
หลายคนนะ
ม หลายคนอยู่เด้
เต็มรถลุงไง
โดย
โอ้โธ่
เพิ่นมาเพิ่นมาได้ได
มาเพิ่นว่าได้ได้นี่
เพิ่น ตั้งฮัลโหล
เพิ่นซื้อข้าวซื้อเครื่อง
เพิ่นซื้อข้าวแล้วก็ซื้อ
มาให้
ไข่
ซื้อข้าวสารอาหารแห้งอะไร
ขนม แล้วก็
มาให้ทั้งน้องๆเพิ่น
ชิ้นแห้ง
ชิ้นแห้ง
เลย
อืม
มาเยี่ยมบ่
เลย
เป็นผู้ใหญ่เนาะเขามาเยี่ยมหาน้องพรเป็นครั้งแรกพี่น้องเลย
ว่ามีบุญด้วยจ้ะ
เลย
เนาะ
ผู้ใหญ่มาเยี่ยม
เลย
อืม
แบบเพิ่นให้เงินผู้ละสองแสน
อืม
ไปหาหมอชักสือชักยาเบิดเบิดเท่าไหร่น้อง
เงินทางให้บ่หลาย
บ่ได้ของกระเป๋าเจ้าของบ่หรือว่าไง
หน่อย
โอ้ บ่ได้เป็นคนจ่าย
ของนี่นะเห็นแล้ว
เลย
สมเชยร้อยร้อยร้อย
อืม
อ่า
แสนเนาะ
เท่าไหร่เท่าไหร่ว่าได้นะ
อ่าทั้งหมดทั้งมวลก็สี่แสนกีบพี่น้องเลย
สี่แสนกีบ
โดย
อื
เฮ้ยก็ดี
มโอ้ไปอีกกี่มากข่าว
โดย
ชมเชยชมเชยชมเชย พี่น้องเลย
โดยขอบใจขอบใจเจ้า
เนาะ
เฮ้ย
ช่วยกัน อ่าเป็น
เพราะว่า
บุญหลายเด้
ได้ชา อ่าทางน้องเพิ่นก็อ่า
มันยามคับขันได้จำเป็นพี่น้องเอ้ย
แม่น
แมน
ทางน้องเพิ่นก็บ่มีพี่น้องเอ้ยอ่าคือน้องเพิ่นก็เงินก็เสีย
จำเป็น
อืม
คันสิเอาเงินน้องก็เงินก็เสียแหละ
คือมันก็คือสิจังไดอยู่ติ
โดย
เออเนาะเพราะว่าทางว่าไล่เพิ่นมาก่อนเนาะ
โดยแม่
มาแต่เช้าพี่น้องเว้ย
อ่า
ทาง
ทั้งบ่ได้ก็ขอเงินนำเมียเมื่อเช้านี่ล้านหนึ่งมาพอดี
บ่
ยังเหลือเจ้าของก็ อยู่ ห้าแสนตอนนี้
อืมว่าไล่ยังเหลือเงินหาแสนพี่น้องเว้ย เนาะ
เอาข่อยเติมน้ำมันเลยเด้ เอาข่อยเติมน้ำมันเลยเด้
อ๋อเติมน้ำมันแสนหนึ่ง
อ่า เติมน้ำมันแสนหนึ่ง
อืม
โอ้ยยังเหลืออยู่ห้าแสน
อ่า ยังเหลือ
ฮะครับถือว่าโชคดีของน้องเพิ่นเนาะที่ว่า
แสน
อาการเจ็บ เอ่อที่ว่ากำลังกำเริบเนาะแต่ว่าช่วงวาวไล่กำลังขับมาช่วงเช้าพอดี
โดยก็บ่ได้เช้าแล้วเขาก็เที่ยงเลย
อืม อืม เที่ยงแล้วบ่
อ่าประมาณสิบเอ็ดโมงนี่สิบโมงสิบเอ็ดโมงเนี่ยเนาะ
อื
เลย
อ่า
ม
โอ้จะว่า บ่ไหวปานใดเนาะ
โดย
ยังกินข้าวกินน้ำเลยบ่เนี่ย ยังบ่ได้กินเลยติ
คือบ่ซื้อ
ข้อย
อืม
ถามน้องเพิ่นแล้วกินหยังบ่ชวนน้องเพิ่นไปกินเพิ่นว่าเพิ่นบ่กินเพิ่นบ่อยาก
ข้าวบ่ ข้าวบ่แซ่บบ่
อ่าก็เลยซื้อน้ำให้ทางน้องเพิ่นกิน
เลย
อืม
แล้วก็
ท้องบ่ได้เจ็บบ่ท้องเมื่อยเมื่อยบ่
พาเข้ามา
เลย
ท้อง
เมื่อยติ
เมื่อยซื่อบ่
เมื่อยแล้วพอมากำลังบวมเด้ กำลังบวมกล้ามเนื้ออักเสบบ่ไงกันหลายอย่างอะเนาะแนวชนควายเป็นตู
อ่า
<laughs> โอ้เนาะ สิหลายเติบอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
ข้างนะ
เพราะว่า ตอนที่ ชนมือแรกน่ะมันมันพัฒนาอาการพัฒนาออกแม่นบ่ พอผ่านไปมือสองมือมันมันสิเริ่มเจ็บได้บัดนี้ เนาะ
เฮ้ยมีตัวนะ
พอดีลุงหนวดมากก็เห็นพวกกระไดนอนเก่งไปแง่งอยู่ <laughs> ผมไปจังไดเด้ว่าคิด
โทรอยู่โทรหาทาง
อืม
บ่าวยาวเพิ่นอยู่
อืมตอนแรกคิดว่าน้องเพิ่นน่ะเขาไปอัน เสียหญ้าให้
เนาะ
เออว่าไปเสียหญ้าให้เรียบร้อยแล้วว่ะ พอดีทั้งเมตู้เพิ่นย่างมาบอก
เนาะ
มาแล้วก็เนาะ คือว่าแล้วก็บ่ฮู้ว่า ไผก็ไปก็นั่นนู่นนี่แน่จักไผก็ไผแน่แล้วก็เว้าที่ว่าขี่รถจักรไปแล้วล่ะวะ
คือสิบ่มีไผดอกติ
เบา
แม่
พอบังคับเหรอวะเออ
เออ ขี่จักรไปแล้วก็พอบังคับล่ะวะ
แจ็คโนดพอบังคับ
เออ เออพอหำฮู้แล้วติ
บ่แต่ลุงหนวดบ่ฮู้ว่าเป็นไผพอบังคับ
พอบังคับเหรอวะ
พอลุงหนวดยังบ่ฮู้เด้
ตะวันนักกอยเหรอวะ
เออฮู้ว่าติ
อาก็
แม่นได้วันนครวันหนุ่มยาง
เอาเกิดอย่าเราแล้วเนาะเราบ่จัก
อย่างหน่อยก็เขาข้าไปถึงดิ
แม่นแม่นถึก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 
เออ
ของเราเนี่ยนะ
เพิ่นอยู่นะ อ่าน่าจะเป็นเพื่อนดังนั่นบ่ อ่าเพื่อนดังนั่นเพิ่นแหละบ่
ต่อ จอยเดินก็กระจังก็ได้เอาไว้
อืม
แหวง
อืม
เอา
หากอยู่พระด้านใกล้ๆเนาะมองเป็นคลินิก
แม่นอยู่พะลานใกล้ๆก็บ่ใกล้ปานใดแล้วเกือบฮอด ตลาดพุ่นแหล้ว
อืม
เป็นคลินิกนี่ดิคลินิกลาวเวียดบ่หรือแบบคลินิก
บ่ธรรมดาไอ้คลินิกไอ้กวดโรคอิหยังธรรมดาเฮานี่แหละ
ห้องหมอแล้ว คลินิกทำคลินิกบ่ได้นะสี่แสน
ฮะ
คลินิกบ่
คลินิก
โอ้ถือว่าถือแล้ว
โอ้ยหมูเฮ็ดข่อยอีกแล้วนี่โอ้ย
เรียกหมู
เด็กหมูวะมื้อนี้เนาะ
เด็กหมูอีกแล้วมันชุก
ช่องเชื่ออะไรได้นี่นี่
มันชุกมันนี่ติ
ไม่โชคได้นะ
เบิ่งแน่นี่
อืม
มันไม่โชคให้มันถูกอีกไหม
บ่
อ่ะเนาะพี่น้องเอ้ยก็
ถูกไปมันสามเทื่อที่ออกตั้งสี่เทื่อ
เมื่อยเนี่ยเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็
โชคกับโชคช่วยข่อยนี่แหละคันเป็นนั่นนี่
อันนี้คือสิ อันนี้เฮ็ดลอกมาได้จ้ะนี่อันนี้
เออ
เมื่อวานนี่บ่นี่ปอกเปลือกนี่นะ
สิเป็นโชคช่วยของข่อยนี่แหละสองเทื่อเลยนี่
คือสิบ่แม่นเมื่อยปอกเปลือกนี่ลายบ่
บ่
เห็นว่าจะปอกเปลือกนี่ลายแต่เมื่อย
เมื่อบ่ได้กินข้าว
เพราะอาการเมื่อยที่อาการนี้อาการก็ท้องเลย
ต้องกินเขา
กินข้าว
เขามันเมื่อย
อาการก็ท้องนะพี่น้องอาการเมื่อย เห็นเมียลุงหนวด คนท้องคนยังมักอยากเป็นนี่เลย
ท้องแล้วบ่เมียจัน
แต่ก็เพิ่นดีจัก
อืม
ฮะ
เอาเมียเขาเคยท้องเด้
มามาแม่
บ่ตอนนี้ท้องบ่
บอตัวนี้บริท้องตัวนี้
สารภาพมาแม่
สารภาพมาเบิ่งเอาอาการนี้เขาว่าคนท้องเลย
แม่นบ่
ข่อยบ่ฮู้
ท้องจังได๋เราบ่ได้มีผัว
บ่
เจ้าก็เว้าไปได้เลยเนาะ บัดเพิ่นสิเว้า
ข่อยบ่ฮู้ เอ
เอ๊ อ
เอิงคุย
บ่ค่อยอันนั้นเบิ่งเบิดแล้วนะ
หึ
เบิ่งในนี่ก็ฮู้นี่ใช้ในใบอะ
บ่ฮู้
บ่ฮู้บ่
เขากดคนละโลกไหน
ตรวจคนละโรคที่เฮ้ย
อืมกดคนละโลกกัน
อืมแม่นแล้วเนาะ
อืม
เกี่ยวได้เนาะ พวกเขาเอาเอ็กพวกทำเอ็กโกเข้าไปมันเห็นแล้วเนาะ
โย
เยอะแนวแล้ว ไอโกนะ
สุดอยู่นะเนี่ย
นั่นแหละเจอเธอแล้ว
มันก็สุดเป็นเพิ่นเอ็กโกเอ็กเรย์เบิ่งกันนะ
อ่ะอ่ะสนอกะมีแต่ ให้น้องพักผ่อนก่อนพี่น้องเว้ย
มาเบิ่งใหม่นะฮะ
อืม เนาะเพราะว่าน้องเพิ่นมาแต่หามงหาหมอเมื่อยเนี่ยเจ็บคงเจ็บก้นนั่งก็คือสิ จุยุไว้อยู่ประจักนี่นะ
มาไปด้านนั้นติกนะ
เนาะ ก็ หนวดก็จะได้ขอจบคลิปปิดคลิปเลยเนาะพี่น้องเนาะก็ให้ทั้ง
มันไม่ไหม้คือว่าแล้วมันก็เจ็บ
น้องเพิ่นเนาะอ่า
แม่
หากระสีดมัน
ลำลาพ่อตู้แม่ตู้เนาะก็สบายดีทั้งพ่อแม่พี่น้อง
ก่อน
นี่เด้นะ
พี่ได้เด้อ
นี่เด้นี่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 
เฮ้ ใช่
นี่นี่ ก้นมันนี่
กดนะ
นี่หัวมันนี่
อืม <laughs> โอ้ท่านแพทย์หมอใหญ่
อืม
รุ่น ด็อกเตอร์เลยเนาะ
ทองดอกคำทองเพิ่นก็เห็นแหละ
อ่า อ่าเนาะกะบ่ได้ท่องดอกเนาะพี่น้องเอ้ยลุงหนวดก็บอกไปชื่อแต่เพิ่นเมื่อยจากเจ็บคือว่าน่ะ คนเจ็บคนไข้เนาะเป็นเรื่องธรรมดาอ่อนๆแอดๆเนาะอืม หากามีแต่ลุงหนวดสิได้ขอล่ำลาเลยเนาะให้ทั้งอ่าน้องเพิ่นเนาะให้อ่าสบายดีทั้งพ่อแม่พี่น้องพี่เลยเนาะ
โดยสบายดี
โดยโดย โอ้เด้อทางนั้นเด้อไปเด้อเด้อบ่าวยาบ่าวตูนบ่าวไร โดยโดยโดย เอาเนาะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ตำรวจก็ได้เข้ามากับพอดีทาง น้องเพิ่นเนาะ ก็ได้ไปหาหมอพี่น้องเว้ย หาหมอก็สาเหตุคือที่ว่ามื้อนั้น ตามที่ทั้งเมตู้เพิ่นเล่าให้ฟังว่าขี่รถไปสิเอ่อชน ควายเนาะพี่น้องเนาะอ่าลุงหนวดขออนุญาตเว้าคำนี้เนาะพี่น้องเนาะคือมันเป็นเรื่องจริงพี่น้องเนาะก็หลายคู่หลายคนก็สิฮู้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นเคยได้อ่าบอกไปทั้ง คลิปของบ่าวยาวไปแล้วรอบนึงเนาะพี่น้องแต่ว่าตอนนั้นเพิ่นว่าอาการมันบ่ทันได้เจ็บเพิ่นว่าเนาะแต่ทีนี้น่ะมันมาอาจสิมากำเริบ อ่าที่หลังพี่น้องไว้เนาะเพิ่นก็เลยแบบว่าเจ็บ แฮงแต่พี่น้องจนได้ว่าไปหาหมอหาหมอพี่น้องเว้ยเนาะ อ่ะก็ แต่ให้น้องเพิ่นหายดีไวๆเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ยเนาะที่แหละอันอุบัติเหตุเกิดกับเกิดได้ทุกเวลาพี่น้องเนาะ อากาลุงหนวดก็จะขออำลาด้วยเนาะพี่น้องเนาะค่ะ อ่าให้ อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายร่ำรวยทองเพียงฝังเบิดสุขุทุกคนเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้อง